สวัสดีครับเพื่อนๆพบผม Pig one อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ใช้ปอยผมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบอยากทราบว่าปอยผมเนี่ยมันใช้กันยังไงนะครับโอเค แบบสั้นๆแล้วกันนะ เบื้องต้นก็ เพื่อนๆซื้อปอยผมมาเสร็จปุ๊บเพื่อนๆกดแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆพอยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Certify นะเพื่อนๆ โอเคเป็น Certify ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เอา device ส่องก่อนทีละอัน โป้งเข้าไปว่าดีหรือไม่ดีนะแต่อย่าไปกดใช้นะเพื่อนๆมันส่องนะเอาไว้ส่องอย่างเดียวอันนี้ก็ดูครับว่ามันดีหรือไม่ดีถ้ามันได้สี่รูอันนี้ถือว่า perfect เลยครับผมอ่ะอันนี้คือหนึ่งนะอ่ะรอบที่สองก็คือเปิด Omen นะครับ เปิด Omen แล้วก็เปิด Corrupt ปุ๊บมันจะส่องให้อีกว่าผลต่อไปมันคืออะไรนะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้คือ step สองนะ ปุ๊บ step สามก็คือเปิดตัวนี้ และใช้ ดี วาย นะครับมันก็จะ roll อ่ามันอาจจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็แล้วแต่ดวงเพื่อนๆนะครับผมก็คือได้สาม step เลยอ่ะสมมุติถ้าเพื่อนๆใส่ปอยผมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ <coughs> เอ่อเพื่อนๆอยาก อยากจะ เอาปอยผมออกยังไงก็ต้องบังคับเอา ดี วาย แบบนี้ครับเพื่อนๆสดๆเลยอันนี้สมมุติสมมุติเพื่อนๆยัดปอยผมไปแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆต้องเอา ดี วาย เนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ ค่าตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนปอยผมก็จะหายไปแล้วเพื่อนๆก็ จะยัดปอยผมได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอันนี้เฉพาะ ดี วาย นะครับเพื่อนๆเฉพาะ ดี วาย นะ ส่วน ส่วนถ้าเพื่อนๆคาใจอ่าส่วนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใช้อะไรอีกนะ Chaos เหรอ อ๋ออันนี้อันนี้มีเพื่อนๆให้ผมลองทำดูละ อันนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ดี วาย สุ่มแฝงเนี่ยมันไม่ทำงานนะสมมติถ้า ถ้าเพื่อนคิดว่ามันจะสุ่มแฝงตรงเนี้ยกดใช้ปุ๊บแล้วค่าข้างบนน่ะสุ่มแฝงก็คือข้างค่าข้างบนตรงนี้เห็นป่ะเพื่อนๆ ก็คือ ปอยผมไม่หายนะครับคุณจะเสียไอ้นี่ฟรีกับ ดี วาย ฟรีไปหนึ่ง ก็คือไม่หายแน่นอนนะครับก็มีแค่วิธีเดียวที่จะถอดปอยผมออกได้ถ้ามันไม่ดีสามอันเลยนะ ก็คือยัดอันเนี้ยธรรมดาเอ้ยยัด ดี วาย ธรรมดาเข้าไปเลยครับเพื่อนๆ มีแค่ทางเดียว โอเคครับวันนี้ก็สั้นๆนะ ผมไม่สบายนะเพื่อนช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพื่อนๆโอเคไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับผม